สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด ก่อนหน้านี้นานมากแล้วนะคะ น่าจะประมาณ สองสาม ปีได้แล้วนะ ที่มานาพูดถึงวิธีการรับมือกับ นาร์ซิสซิสต์ อย่างหนึ่งนะคะ มีชื่อเรียกว่าการ Go No Contact ซึ่งก็คือการตัดความสัมพันธ์หรือการตัดการติดต่อกับ นาร์ซิสซิสต์ นะคะ วิธีนี้นี่ถือได้ว่าเป็นวิธีที่ได้ผลมากที่สุดนะ เพราะว่าเราจะไม่คุยหรือไม่ติดต่อกับ นาร์ซิสซิสต์ อีกแล้วนั่นเองนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่เคยดูคลิปเรื่องการ Go No Contact เนี่ย มานาพูดเอาไว้หลายคลิปเลยนะคะ มานาจะใส่ลิงก์ทั้งหมดเลยนะคะ เอาไว้ให้ใน description box นะคะ คุณผู้ชมจะได้ตามไปดูได้นะ ทีนี้เมื่อเร็วๆนี้เนี่ย มานาไปอ่านเจอบทความนึงเขาเขียนอธิบายถึงเรื่องเกี่ยวกับกฎของการ Go No Contact นะคะ แล้วมานาเนี่ยไปอ่านเจอท่อนหนึ่งที่เขาพูดถึงคำถามที่คนหลายๆคนมีเวลาที่ทำการ Go No Contact กับ Narcissist เนี่ย แล้วมานาคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ก็เลยอยากจะมาแชร์กับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ เว็บไซต์นี้เนี่ยมีชื่อว่า Psychologia มานาจะใส่ลิงก์ของบทความนี้ไว้ให้ใน description box อีกเช่นเคยนะคะ เผื่อว่าคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะตามไปอ่านฉบับเต็มนะ วันนี้มานาคือแปลมาให้เฉพาะท่อนที่มานาอยากจะแชร์กับคุณผู้ชมเท่านั้นนะคะ เรามาเริ่มกันตรงที่สาเหตุที่เราทำการ Go No Contact กับ Narcissist เนี่ยเราทำทำไมใช่ไหม เราทำการ No Contact กับ Narcissist ก็เพื่อที่จะดึงให้ตัวเองหลุดพ้นจากการทารุณกรรม แล้วก็การควบคุมของ Narcissist นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราพอเราดึงเอาตัวเองออกมาแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะเริ่มชีวิตใหม่ของตัวเองใช่ไหมคะ เริ่มใช้ชีวิตของตัวเอง แล้วก็เริ่มที่จะเยียวยาสภาพจิตใจของตัวเองใช่ไหม จากความสัมพันธ์ toxic ที่มีกับ Narcissist เนี่ย ดังนั้นกฎของการ Go No Contact ก็คือการหลีกเลี่ยงการติดต่อหรือพบเจอกับ Narcissist ทุกทาง เช่น การหลีกเลี่ยงไม่พบเจอกับ Narcissist ในที่สาธารณะหรือที่ส่วนตัว หลีกเลี่ยงการพูดคุยทางโทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นเราเป็นฝ่ายโทรไปเองหรือว่า Narcissist เป็นฝ่ายโทรมานะคะ การบล็อกไม่ให้ Narcissist ส่งข้อความมาหาเราได้ การบล็อก Narcissist ทางโซเชียลมีเดียหรือยิ่งกว่านั้นคือเราลบ Account ทิ้งไปเลยนะ เพราะว่าการไม่ให้ Narcissist เข้าถึงตัวเราหรือว่าหาเราเจอนะคะ หรือว่าได้มันมาแอบส่องโซเชียลมีเดียของเรา แล้วก็ได้ข้อมูลบางอย่างไปที่เขาสามารถนำกลับมาใช้เล่นงานเราได้ทีหลังนะ แล้วก็แน่นอนว่าการ Go No การ Go No Contact เนี่ยรวมไปถึงการหลีกเลี่ยงสถานการณ์ต่างๆที่อาจทำให้เราต้องเจอหรือจะต้องพูดคุยกับ Narcissist เช่นงานเลี้ยงงานรวมญาติหรือว่างานสัมมนาหรืออะไรที่เรามีจุดประสงค์ไปเพราะคนอื่นแต่ว่า Narcissist อยู่ในสถานการณ์นั้นด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าว่าเรามีเพื่อนหรือคนรู้จักที่ รู้จักกับ narcissist หรือมีความสัมพันธ์กับ narcissist เนี่ยแล้วคนเหล่านี้ หลังจากที่เรา go no contact กับ narcissist ไปแล้วเขาทำตัวเป็นสมุนรับใช้ของ narcissist ก็ซึ่งก็คือ flying monkey เนี่ย เราบางทีก็อาจจะต้องตัดคนเหล่านี้ออกไปด้วยนะคะเพราะว่า เขา เข้าข้าง narcissist เขา ถูกให้ narcissist ใช้มาให้มาทำทารุณกรรมเราต่อหรือมาหาทางควบคุมเราต่อหรือมาทำอะไรที่ไม่ดีกับเราต่อนะคะดังนั้นถ้ามันถึงจุดที่ เรารู้ได้ว่าเนี่ยมันมันไม่ใช่แหละกับเราอะนะเราก็จะต้องตัดคนคนพวกนี้ออกไปด้วยนะคะ ทีนี้มานาอยากจะเน้นนิดนึงนะว่าวิธีการรับมือกับ narcissist แบบ Go No Contact เนี่ยไม่ใช่เครื่องมือที่เราจะเอามาใช้ manipulate narcissist กลับนะคะ manipulate ที่ว่าก็คือ ทำเราเราตัดความสัมพันธ์หรือตัดการติดต่อกับ narcissist เพื่อบังคับให้ narcissist เปลี่ยนความคิดหรือว่าเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่ดีของเขาคือเหมือนกับเราลงโทษ narcissist ด้วยการไม่คุยด้วยอะนะหรือว่าไม่ติดต่อจนกว่า narcissist จะยอมทำตามในสิ่งที่เราต้องการนะคะแบบนี้ถือว่าไม่ถูกต้องนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้วิธีการ Go No Contact กับ narcissist เนี่ยเป็นการแก้แค้นเอาคืน narcissist ซะอย่างนั้นนะคือต้องการที่จะทำให้ narcissist รู้สึกเจ็บปวดบ้างนะคะหรือว่าต้องการให้ narcissist รู้สึกคิดถึงตัวเองนะหรือว่าต้องการทำให้ narcissist รู้สึกเสียใจอยากจะกลับมาคบกับเราประมาณนี้หรืออยากให้ narcissist กลับมาอ้อนวอนขอร้องอยากอยากให้กลับมาคบกันอีกอะไรประมาณนี้พูดง่ายๆคือวิธีการ Go No Contact กับ narcissist ไม่ได้มีไว้ให้เอามาใช้เล่นเกมประสาทกับ narcissist นะคะ ทีนี้เรามาดูว่า narcissist เนี่ยเขารู้สึกอย่างไรในการที่ในในตอนที่เราทำ Go No Contact ใส่เขานะในขณะที่เราอยู่ในความสัมพันธ์กับ narcissist เนี่ยเรามีหน้าที่เป็นแหล่งจ่ายเสบียงอารมณ์ให้กับเขาใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเสบียงอารมณ์เชิงบวกหรือเชิงลบก็ตามนะเชิงบวกก็คือการให้ความรักความใส่ใจการ คอยดูแลปฏิบัติ take care หรือว่าทำดีใส่ narcissist หรือชม narcissist ทำให้ narcissist รู้สึกมั่นใจคอยคอยปลอบใจคอยให้กำลังใจนี่คือเสบียงอารมณ์เชิงบวกนะคะถ้าเป็นอารมณ์เสบียงอารมณ์เชิงลบก็คือเราเนี่ยเป็นคนที่ รับการกระทำไม่ดีของ narcissist จะถูก narcissist ทำไม่ดีใส่ยังไงเราก็ยังจะทนอยู่นะอันนี้คือการคือเรา เป็นแหล่งจ่ายเสบียงอารมณ์เชิงลบให้กับ narcissist นะคะ แน่นอนว่า พอมาถึงตอนที่เราตัดการติดต่อหรือว่าตัดความสัมพันธ์กับ narcissist ที่เรียกว่าการ Go No Contact แล้วเนี่ย ก็ทำให้ narcissist รู้สึกกระสับกระส่ายรู้สึกอึดอัดโมโหหรือเป็นทุกข์นะคะเพราะว่า narcissist ขาดแหล่งจ่ายเสบียงอารมณ์ไปนั่นเองนะคะ narcissist ก็เลยเกิดความรู้สึกอยากดึงเรากลับไปเพื่อให้เราเป็นแหล่งจ่ายเสบียงอารมณ์ให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งหรือ narcissist อาจจะรู้สึกเหมือนว่าตัวเองถูกท้าทายใช่ไหมว่าอ้อคิดว่าเธอหนีฉันพ้นหรอ หรือว่าฉันเป็นเจ้าของเธอนะ เธอมีสิทธิ์อะไรที่จะมาปฏิเสธฉันที่จะมาเลิกคบกับฉัน ฉันต่างหากที่จะเป็นคนเลิกคบกับเธออะไรประมาณเนี้ย นาร์ซิสซิสต์ก็เลยรู้สึกโมโหนะคะ แล้วก็เลยอาจจะพยายามบังคับให้เหยื่อกลับมาคบกับนาร์ซิสซิสต์อีกครั้งหนึ่ง หรือข้อสุดท้ายก็คือนาร์ซิสซิสต์อาจจะรู้สึกเบื่อ เพราะว่าไม่มีของเล่น ไม่มีคนที่จะสร้างดราม่าใส่ ไม่มีคนที่จะชวนทะเลาะด้วย ไม่มีคนที่จะมาทำตามที่นาร์ซิสซิสต์สั่งนะคะ เวลาที่นาร์ซิสซิสต์บอกว่ารู้สึกเซ็งรู้สึกเบื่อรู้สึกว่าตัวเองไม่มี power อะไรเงี้ย ก็แบบเบ่งใส่หรือว่าบังคับคนที่ตกเป็นเหยื่อแล้วคนที่ตกเป็นเหยื่อทำตามก็ทำให้ทำให้นาร์ซิสซิสต์รู้สึกฟินนั่นเองนะ สรุปก็คือแหล่งจ่ายเสบียงอารมณ์หายไปนาร์ซิสซิสต์รู้สึกไม่พอใจแน่นอนนะคะ คำถามต่อมาก็คือนาร์ซิสซิสต์จะ react ยังไงกับการถูกทำ Go No Contact ใส่ใช่ไหมตะกี้คือนาร์ซิสซิสต์รู้สึกยังไงใช่ไหมคะ แต่ถามว่าคำถามนี้คือแล้วนาร์ซิสซิสต์จะทำยังไงใช่ไหม ถ้าตัวเองถูกทำ Go No Contact ใส่ นาร์ซิสซิสต์จะทำยังไงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีความสำคัญกับนาร์ซิสซิสต์ขนาดไหนในแง่ของแหล่งจ่ายเสบียงอารมณ์ ถ้าเกิดว่าเราเป็นแหล่งจ่ายเสบียงอารมณ์หลัก แน่นอนว่าการ Go No Contact เนี่ยจะทำให้นาร์ซิสซิสต์ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่านาร์ซิสซิสต์ไม่ได้มีเราเป็นแหล่งจ่ายเสบียงอารมณ์หลัก หรือว่านาร์ซิสซิสต์สามารถดึงคนอื่น มีคนอื่นมาทำหน้าที่เป็นตัวแหล่งจ่ายเสบียงอารมณ์ให้กับนาร์ซิสซิสต์แทนเราได้เนี่ย นาร์ซิสซิสต์ก็อาจจะไม่รู้สึกมากเท่าไหร่ใช่ไหมที่ที่เราหายไปหรือที่เราทำการ no contact ใส่นะคะ เอาเป็นว่าคำตอบสำหรับคำถามที่ว่านาร์ซิสซิสต์จะทำยังไงเนี่ยก็มีได้สองทางนะคะ หนึ่งก็คือนาร์ซิสซิสต์จะรีบหาทางดึงคนที่ตกเป็นเหยื่อกลับมาคบให้เร็วที่สุด ซึ่งนาร์ซิสซิสต์เนี่ยหลายคนทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาว่ากันต่อนะ ขอไปข้อสองก่อนว่า วิธีที่สองก็คือนาร์ซิสซิสต์จะป่าวประกาศให้ใครต่อใครรู้ว่าเหยื่อต่างหากที่เป็นคนไม่ดี คนเลวๆอย่างเหยื่อออกไปจากชีวิตนาร์ซิสซิสต์ได้นี่ก็ดีมากแล้ว หรือว่าคนเลวๆอย่างเหยื่อเนี่ยไม่สมควรที่จะอยู่ในความสัมพันธ์กับนาร์ซิสซิสต์อีกต่อไปประมาณนี้นะคะ พูดง่ายๆก็คือว่านาร์ซิสซิสต์เนี่ยจะเสแสร้งว่าตัวเองนั่นแหละเป็นคนที่เลิกคบเหยื่อซะเอง ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้ว คนที่ตกเป็นเหยื่อต่างหากนะคะ ที่เป็นคนทำ Go No Contact ใส่นาร์ซิสซิสต์ก็เพราะว่าเขาทนอยู่ในความสัมพันธ์กับนาร์ซิสซิสต์ไม่ไหวอีกต่อไปแล้วนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนทำการ Go No Contact ใส่นาร์ซิสซิสต์แล้วนาร์ซิสซิสต์เลือกทำข้อสองก็คือทำให้ใส่ร้ายทำให้คุณเป็นคนเลวในสายตาคนอื่นทำให้คุณเสียชื่อเสียงหรือว่าทำให้คุณเสียความรู้สึกหรือเสียอะไรใดๆก็แล้วแต่เนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะคะ สิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นกับคุณถ้านาร์ซิสซิสต์ทำแบบนี้นะก็คือว่าคุณได้หลุดออกมาจากความสัมพันธ์นั้นแล้วนะคะ ก็มานาอยากจะให้คุณพยายามมองในแง่ดีแล้วกันว่าอย่างน้อยคุณก็หลุดออกมาแล้วจริงๆนะ อย่างที่มานาเคยพูดบ่อยๆนะคะว่าถ้านาร์ซิสซิสต์ไปพูดใส่ร้ายคุณว่าคุณเป็นคนเลวอย่างนั้นอย่างนี้ สมควรแล้วที่นาร์ซิสซิสต์จะทิ้งหรืออะไรก็ว่าไป แล้วใครเลือกที่จะเชื่อนาร์ซิสซิสต์เนี่ยพูดได้เลยว่าเราก็อาจจะต้องตัดคนนั้นออกไปจากชีวิตของเราด้วยนะคะ เพราะว่า มันแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีจิตใจเป็นกลาง หรือว่าเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะเล่าต่อเนี่ยมานาขอย้อนกลับไปข้อหนึ่งที่ตะกี้บอกว่าเราจะมาพูดกันต่อใช่ไหม ตรงเนี้ยว่าถ้า narcissist ที่บอกว่าส่วนใหญ่เลือกที่จะดึงคนที่ตกเป็นเหยื่อกลับมาคบให้ได้เร็วที่สุดเนี่ย narcissist เขาจะมีวิธีไหนบ้างในการที่จะดึงคนที่ตกเป็นเหยื่อกลับมาคบนะคะ วิธีที่ว่าก็มีดังต่อไปนี้ก็คือ narcissist จะพยายามโทรหาแล้วก็ส่งข้อความหานะคะ narcissist จะพยายามเข้าถึงคนที่ตกเป็นเหยื่อหรือเข้าถึงคุณเนี่ยด้วยการใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือ เช่น คอยกดไลค์ คอยกด follow คอยเขียนคอมเมนต์ในโพสต์ของคุณอะไรก็ว่าไป หรือถึงขั้นส่ง ดี เอ็ม มาก็ได้นะ แบบว่าส่ง message มาหานะคะ หรือถ้าคุณบล็อกอ่าเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมโทรมาไม่ได้ ส่งข้อความมาหาทางโทรศัพท์ไม่ได้ บล็อกโซเชียลมีเดียแล้ว แล้วคุณลืมบล็อกอีเมลแน่นอนว่า narcissist เขียนอีเมลมาหาคุณแน่นอนนะคะ หรือถ้าเกิดว่าติดต่อคุณทางทางไกลทางออนไลน์อย่างนี้ไม่ได้เนี่ย narcissist อาจจะถึงขั้นโผล่ไปที่ทำงานของคุณ ถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าคุณทำงานที่ไหน เขาต้องการทำให้นอกจากทำให้คุณได้ต้องเหมือนถูกบังคับให้ต้องเจอกับเขาตัวเป็นๆแล้วเนี่ย narcissist ก็อาจจะมีจุดประสงค์ที่อยากทำให้คุณรู้สึกอับอายต่อคนในบริษัทคุณหรือคนที่ทำงานของคุณนะคะ จะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าเป็นจะเป็นประชาสัมพันธ์ก็ได้ที่นั่งอยู่ที่ front desk นะ หรือเป็นหัวหน้าของคุณก็ได้นะคะ คือเอาให้แบบยังไงก็ได้คุณต้องอับอายนะ หรือ narcissist อาจจะไปแอบดักรอคุณในที่จอดรถนะคะ เพราะรู้ว่ายังไงคุณก็ต้องกลับมาที่รถคุณแน่ๆใช่ไหม คุณยังไงก็ต้องถูกบังคับว่าต้องเจอเขานะ หรืออาจจะเป็นกรณีที่ narcissist แอบไปดักรอคุณที่หน้าบ้านของคุณ หรือว่าร้านรวงใกล้บ้านของคุณ เพราะรู้ว่าคุณจะต้องมาร้านนี้เวลานี้อะไรก็ประมาณนั้นนะ หรือว่าเป็นยิมที่คุณไปประจำนะคะ คือเขารู้ว่าคุณจะไปโผล่ที่ไหน เขาก็จะไปดักรอคุณอยู่ที่นั่นนะ หรือ narcissist จะพยายามติดต่อกับคนในครอบครัวของคุณนะคะ หรือว่าติดต่อกับญาติติดต่อกับเพื่อนหรือคนรู้จักของคุณ เพื่อที่จะใช้คนเหล่านี้เข้าถึงตัวคุณนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าว่า narcissist สามารถเข้าถึงตัวคุณได้แล้วเนี่ย narcissist ก็จะทำการ manipulate คุณอีกครั้ง ด้วยการทำให้คุณระลึกถึงความหลังว่าตอนที่คุณกับ narcissist ยังคบกันอยู่เนี่ย คุณทั้งคู่คุณกับ narcissist เนี่ยเคยมีความสุขมากแค่ไหน คือ narcissist เนี่ยเขาต้องการทำให้คุณคิดถึงวันคืนดีๆ หรือว่าสิ่งดีๆที่ narcissist ทำให้ เพื่อที่จะทำให้คุณลืมไปว่าคุณเนี่ยเลิกคบหรือว่าเลิกติดต่อกับ narcissist เพราะอะไรนะคะ เพื่อที่พูดง่ายๆคือต้องการ narcissist เนี่ยต้องการทำให้คุณรู้สึกใจอ่อนนั่นเองนะ ยอมกลับมาคบกับ narcissist อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่ง narcissist เนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่จบแค่การพูดกล่อมคุณนะ แต่ว่าอาจจะถึงขั้นลงทุนซื้อของขวัญให้ หรือว่าพูดให้คำสัญญานะคะ พูดในสิ่งที่คุณอยากได้ยินนะ อาจจะสัญญาว่า เออถ้าอยาก ซื้อบ้านอาจจะซื้อบ้านให้ หรือว่าถ้าอยากมีลูกก็จะมีลูก หรืออยากจะได้แต่งงานก็จะแต่งงาน อยากจะให้เลิกคบกับชู้หรืออะไร <laughs> เขาก็จะสัญญาอะไรที่คุณอยากได้ยินน่ะนะ ประมาณนี้ หรือ narcissist บางคนเนี่ยถ้าเล่นละครเก่งหน่อยนะคะ ก็อาจจะถึงขั้นบีบน้ำตาทำให้คุณรู้สึกสงสาร หรือว่าทำให้คุณรู้สึกผิดนะคะ narcissist เนี่ย พูดเลยว่าเขาเลือกใช้วิธีเหล่านี้กับคุณ ก็เพราะว่าเขาคิดว่ามันได้ผลกับคุณนะคะ คำถามต่อมาก็คือว่า narcissist จะกลับมาคบกับคุณไหม หลังจากที่คุณทำการ Go No Contact ไปแล้ว คำตอบก็คือว่าใช่ค่ะ เขาจะกลับมาคบกับคุณ สำหรับ narcissist ส่วนใหญ่นะ โดยที่มีข้อแม้ว่าถ้า ถ้าว่าคุณยอมกลับไปคบด้วย คือถ้าคุณไม่ยอมยังไงมันก็มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมที่จะกลับมาคบกัน แต่ถ้าเกิดว่าเขาพยายามติดต่อมาแล้วคุณยอมเนี่ย แน่นอนว่า narcissist กลับมาคบกับคุณแน่นอนนะคะ ซึ่งบางครั้งการที่ narcissist กลับมาคบกับคุณเนี่ย ก็เพราะว่าเขามีเจตนาอื่นแอบแฝงนะคะ เจตนาอื่นที่ว่าก็คือ เช่น เพื่อที่ narcissist จะได้เป็นคนบอกเลิกคบกับคุณ หรือว่าเพื่อที่จะได้กลับมาคบแล้วก็ทิ้งคุณไป คือครั้งแรกที่คบกันเนี่ย คุณทำการ Go No Contact กับเขา ก็คือคุณเป็นคนเลิกคบเขาใช่ไหมคะ ซึ่ง narcissist เขายอมไม่ได้ไง เขารู้สึกเสียหน้า เขารู้สึกเสียอีโก้เขาใช่ไหม narcissist เลยจะต้องหาทางกลับมาคบกับคุณ เพื่อที่คราวนี้ตัวเขาเองจะได้เป็นคนบอกเลิกคุณหรือว่าทิ้งคุณไปนะคะ เพื่อที่เขาจะได้รู้สึกสะใจแล้วก็รู้สึกได้ว่าอีโก้ของตัวเองยังอยู่ครบนะ แบบว่า หลอกตัวเองว่าความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยที่มันจบลงก็เพราะว่าตัวเขาเป็นคนเลือกเองนะคะ ไม่ใช่ว่าตัวเขาเป็นคนถูกทิ้งนะ หรือหนักกว่านั้นก็คือ narcissist เนี่ยกลับมาคบกับคุณเพื่อที่จะทำการแก้แค้นค่ะ เขาแค้นตรงไหนคะ แค้นตรงที่การที่คุณทำ Go No Contact ใส่เนี่ยมันคือการที่ทำให้รู้สึกทำให้ narcissist รู้สึกว่าตัวเขาไม่มีค่า คุณไม่ให้ค่าเขานั่นเองนะ คุณไม่ให้ความสนใจกับ narcissist คุณ บล็อกเขาทุกทางทุกอย่างคุณไม่เอาแล้วอะกับคนเนี้ยประมาณนี้นะ มันก็คือการทำเพิกเฉยใส่ narcissist นั่นเองนะคะ ซึ่งมานาเคยพูดเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นานมากแล้วนะว่า narcissist เนี่ยเขามีสิ่งที่กลัวมากที่สุดก็คือการกลัวที่จะถูกเปิดโปงตัวตนที่แท้จริงของตัวเองใช่ไหมคะ ซึ่งการที่ถูกคนอื่น ทิ้งไม่เอาแล้วไม่คุยด้วยไม่ให้ค่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ narcissist กลัวรองๆลงมาเลยนะ เพราะว่า มัน ไปทำให้ narcissist รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรไปกระตุ้น core shame ของเขาอะไปทำให้เขารู้สึกอับรู้สึกอัปยศอดสูกับตัวเองมากขึ้นไปอีกคือเขาเนี่ยมองตัวเองไม่ดีเป็นทุนอยู่แล้ว แล้วพอถูกคนอื่นปฏิเสธ ถูกคนอื่นไม่เอา ถูกคนอื่นรังเกียจไม่อยากคบด้วยเนี่ยมันยิ่งไปตอกย้ำความรู้สึกเจ็บปวดที่ว่าฉันมันไม่เป็นคนไม่มีอะไรดี ฉันมันไม่มีใครเอา ฉันมันเป็นคนที่ใครก็รักไม่ลงอะไรอย่างเงี้ย มันไปเพิ่มอารมณ์แย่ตรงนั้นนะคะ ทำให้ narcissist ยิ่งรู้สึกเจ็บปวดมากขึ้นไปอีก พอรู้สึกเจ็บปวดแล้วเขายังไงคะ เขาก็แค้นคุณไงว่าคุณเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขารู้สึกแบบนี้ ใช่ไหมคะ เขาก็เลยอาจจะใช้การกลับมาคบกับคุณเพื่อที่จะมาทำการแก้แค้นกับคุณว่าคราวเนี้ยถ้าได้คบอีกรอบนะฉันจะทำกับมันมันคือคุณหรือคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยให้มันหนักยิ่งขึ้นกว่าเดิมเอาให้มันสาหัสสาสมกับความเจ็บปวดที่ฉันต้องเจอเพราะว่าเธอเลิกคบฉันประมาณนี้นะ มาถึงคำถามสุดท้ายนะคะว่าแล้วเราจะต้องทำการ Go No Contact กับ Narcissist ไปนานเท่าไหร่ ซึ่ง การ Go No Contact เนี่ย คนส่วนใหญ่จะเข้าใจอยู่แล้วนะว่าเราไม่ได้ทำกันแค่หลักสองอาทิตย์หรือหลักหนึ่งเดือนนะคะแต่มันเป็นการตัดการติดต่ออย่างถาวรนะอันนี้มานะต้องเพิ่มในวงเล็บนิดนึงว่าในกรณีของคนในครอบครัวเนี่ยเราอาจ ยกตัวอย่างเช่นนะพ่อแม่เป็น narcissist หรือว่าคนครอบครัวพี่น้องหรือญาติที่เป็น narcissist เนี่ยเราไม่เราอาจที่จะไม่สามารถทำการ Go No Contact แต่การติดต่อกับเขาไปอย่างถาวรได้นะกับกับคนที่อยู่ในตำแหน่งอื่นใช่ไหมคะเช่นแฟนหรือเพื่อนคนที่ทำงานคนรู้จักอะไรเงี้ยคือคนในครอบครัวบางทีมันมันตัดกันไม่ได้จริงๆนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกกรณีนึงนะคะว่า เราก็ควรที่จะทำการ no contact เราก็ควรที่จะทำการ Go No Contact กับ คนในครอบครัวอยู่ดีเพื่อที่จะดึงเอาตัวเราออกมาก่อนแล้วก็มาเยียวยาสภาพจิตใจให้ดีก่อนซึ่ง บางคนอาจจะใช้หนึ่งปีบางคนอาจจะใช้หลายปีอันนี้ก็แล้วแต่นะคะพอเรารู้สึกดีขึ้นจนถึงระดับที่ว่าเราสามารถที่จะกลับไป ติดต่อกับเขาได้แล้วโดยที่ไม่ทำร้ายจิตใจเรามากจนเกินไปเนี่ย เราก็สามารถที่จะหยุดการ Go No Contact แต่เปลี่ยนมาใช้วิธีการรับมือที่เรียกว่า civil contact แทนนะคะมานาก็พูดคลิปพูดเอาไว้ในคลิปหนึ่งเช่นกันนะเรื่อง civil contact เนี่ยวันนี้เล่าให้ฟังสั้นๆนะคะก็คือการที่ เรา ติดต่อกับ narcissist เอาที่แบบว่าน้อยที่สุดเอาที่แบบว่าให้มันเฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้นน่ะแล้วก็เราเป็นคนตั้งเงื่อนไขเองว่าเราจะเจอกันในสถานการณ์ไหนอยู่กันลำพังสองคนหรือต้องมีคนอื่นอยู่ด้วยจะต้องเจอกันหนึ่งชั่วโมงหรือว่าไม่เกินสามชั่วโมงหรือว่าครึ่งวันอะไรก็ว่าไป แล้วก็เราก็จะ set boundary ว่าถ้า ตอนที่เจอกันเนี่ยแล้วทำพฤติกรรมนี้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 ที่เราบอกว่าเรารับไม่ได้แล้วเขายังทำเนี่ยเราจะกลับบ้านในทันทีหรือว่าจะไม่เจอกันอีกเลยหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เราเป็นคนตั้งกฎนะคะหรือตั้งเงื่อนไขนะ ย้อนกลับมาว่าเอาเป็นว่าถ้า เป็นการทำ Go No Contact กับคนที่ไม่ใช่คนในครอบครัวเนี่ย เราควรจะทำอย่างไม่มีกำหนดนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ narcissist สามารถกลับมาติดต่อคุณได้อีกเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะกลับมาสร้างความเดือดร้อนหรือมาพยายามควบคุมคุณอีกแน่นอนนะคะ เพราะอย่างนี้ก็เลย เป็นความจำเป็นอย่างหนึ่งนะที่เราจะต้อง แข็งใจตัดการติดต่อกับ narcissist อย่างสิ้นเชิงอย่างเด็ดขาดนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงต้นที่เรายังมีสภาพจิตใจที่อ่อนแอเรายังมีอารมณ์ที่หวั่นไหวหรือว่าเรายังรักยังแคร์ยังยังทำใจไม่ได้อะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้าเรากลับไปติดต่อกับเขาเร็วเนี่ยในขณะที่เรายังอารมณ์แบบนี้อยู่เนี่ย เราอาจจะใจอ่อนแล้วก็กลับไปคบกับเขาก็ได้หรือว่าถูกเราถูกเขาดึงกลับเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็หวังว่าสิ่งที่มานาแชร์กับคุณผู้ชมมาในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกถูกใจ รบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กับมานาด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ